สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amulet Warantorn
วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระเครื่องที่จะช่วยเสริมความรุ่งเรืองในชีวิต และเป็นพระเครื่องที่เป็นศิลปะแบบสุโขทัยแท้ๆ นั่นก็คือพระปางลีลาทุ่งเศรษฐีนั่นเองครับ พระปางลีลาทุ่งเศรษฐีนี้จะอยู่ในพระอิริยาบถยืนยกส้นพระบาทขวาสูงขึ้นจากพื้น และปลายพระบาทนั้นยังจดอยู่กับพื้นในท่าจะก้าวเพื่อทรงพระดำเนิน ส่วนพระหัตถ์ขวานั้นจะห้อยอยู่ในท่าไกว พระหัตถ์ซ้ายยกเสมอพระอุระ ตั้งฝ่าพระหัตถ์ป้องไปเบื้องหน้าเป็นกริยาเดิน มูลเหตุของพระพุทธรูปปางนี้นะครับ มีที่มาครั้งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ได้เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในวันออกพรรษา ท่ามกลางหมู่เทวดาและพรหมแวดล้อม ครั้งนั้นพระสารีบุตรได้กล่าวชื่นชมในพระอิริยาบถย่างก้าวของพระพุทธองค์ว่าช่างงดงามยิ่งนัก ทำให้ผู้ที่ได้พบเห็นนั้นเกิดความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างยิ่งครับ ซึ่งปางลีลานั้นเป็นปางที่แสดงให้เห็นถึงพระกรุณาธิคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ได้ทรงเสด็จจาริกไปเผยแพร่พระธรรมแก่ผู้คนในแว่นแคว้นต่างๆ ในสมัยสุโขทัยนั้นนะครับ จะนิยมสร้างพระพุทธรูปสี่อิริยาบถ คือ นั่ง นอน ยืน และเดิน โดยเฉพาะพระพุทธรูปปางลีลานั้น นับได้ว่ามีความสวยงาม มีเอกลักษณ์ และเป็นลักษณะทางพุทธปฏิมากร ที่ปรากฏขึ้นครั้งแรกในศิลปะสุโขทัย พระพุทธรูปปางลีลาในสมัยสุโขทัยนั้นถือว่ามีความงดงามมากที่สุดองค์หนึ่งเลยทีเดียวครับ นั่นก็คือพระพุทธรูปปางลีลาซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในระเบียงคดของวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามที่กรุงเทพมหานคร ส่วนพระพุทธรูปปางลีลาในสมัยรัตนโกสินทร์ซึ่งงดงามและเป็นที่รู้จักกันดี ซึ่งประดิษฐานอยู่ใจกลางพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมครับ ออกแบบโดยศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถือว่าเป็นพระปางลีลาที่สวยงามที่สุดในสมัยรัตนโกสินทร์เลยครับ ส่วนพระปางลีลานั้นมีพุทธคุณคือ จะทำให้มีความเจริญก้าวหน้าในทุกอย่าง ทั้งด้านการงาน การเงิน การเรียน ความรัก ธุรกิจ การค้าขาย กิจการก็จะไม่หยุดนิ่ง จะพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จึงเป็นที่นิยมอย่างมากครับ สำหรับผู้ที่ต้องการความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านของชีวิต ส่วนด้านหลังนั้นนะครับ จะเป็นยันต์พุทธซ้อน เป็นยันต์ที่โด่งดังมากมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถือว่าเป็นมหายันต์สูงสุดกว่ายันต์ทั้งปวง ใช้ได้สารพัดประโยชน์ โดยเฉพาะยันต์พุฒซ้อนนั้นนะครับ ได้นำมาใช้ในการลงนะหน้าทอง เมตตามหานิยม โชคลาภ ทำให้ผู้ใหญ่เมตตา ต้องการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง มีพลังเสน่ห์และเป็นพลังมหาเสน่ห์ที่รุนแรงเป็นอย่างยิ่งครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อพระปางลีลาทุ่งเศรษฐีของร้านเรา ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่ออ่านรายละเอียดและดูรูปภาพแบบชัดๆได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าท่านมีข้อสงสัยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราโดยตรงผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักอย่างเป็นทางการของเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆของทางร้านเรานะครับ สวัสดีครับ